กลับมาแล้วเหรอ ได้เบาะแสอะไรบ้างไหม เมื่อกว่าเดือนก่อน พื้นที่ท่องเที่ยวได้เปลี่ยนกล้อง วงจรปิดชุดหนึ่งเรานำบางส่วนกลับมาจากสถานที่ต่างๆ ได้เตรียมที่จะศึกษาข้อมูลจากพวกมัน ดังนั้นการคาดเดาก่อนหน้านี้ของเรานั่นสมเหตุสมผลได้มีความเป็นไปได้ที่มันจะทำให้เราเข้าใจผิด นอกจากนั้นยังมีเรื่องแปลกอีกหนึ่งเรื่อง สถานที่ที่ทรงเตยหยวนตกลงไปจากหน้าผา ถูกพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถหาเบาะแสที่นั่นได้อีกแล้ว ตอนนี้แน่นอนแล้วว่าทรงเต๋อหยวนถูกฆาตกรรม มีเบาะแสอะไรเพิ่มไหมครับ เงินในบัญชีบริษัทของเขาเดือไม่มากนัก เนื่องจากดูเหมือนว่าเขาจะร่วมมือกับบริษัทที่ชื่อว่าเซิงเกอเพื่อพัฒนาโครงการใหม่ มูลค่าโครงการลงทุนรวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านหยวน แสดงให้เห็นว่าทรงเต๋อหยวนได้ลงทุนไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหยวน และจำนองบ้านของเขาเพื่อได้กับเงิน ยี่สิบแปด ล้านหยวน จากนั้นเขาก็กู้เงินอีก ยี่สิบสอง ล้านหยวน รวมกับเงินบริษัทของเขา มันก็พอดีเลย ผมคิดว่าจากมุมมองนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกฆ่าตาย ท้ายที่สุดแล้วเขาก็กำลังจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฆ่าตัวตาย ฮัลโหล อะไรนะ ตู้หวนตายแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ ตายแล้ว เขาตายได้อย่างไรกัน พิษจากการน่ะ มีคนแจ้งว่าเธอน่าจะเสียชีวิตได้สักพักแล้ว ไปกันเถอะ เนื่องจากเบาะแสที่นั่นหายไปแล้ว ไปที่บริษัทเซิงเกอร์และไปตรวจดูที่นั่นซะ ได้ ฉันจะไปกับคุณด้วย คุณมาหาใครอย่างนั้นเหรอคะ จางห้าวอยู่ห้องไหน เมื่อวานซืนเจ้านายของพวกเราไปที่อ่าวไทย และไม่ได้อยู่ที่จงไห่ค่ะ เพิ่งออกไปเมื่อวานซืนเหรอ เราได้ติดตามข้อมูลของจางห้าวแล้ว สรุปว่าเข้าไปจริงๆ ร่องรอยของเขาถูกพบที่สนามบินจงไห่และก็สนามบินที่ประเทศไทย คืนที่ตู้หวนประสบอุบัติเหตุนั้น เขาต้องมาอยู่ที่จงไห่แน่นอน ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย เราต้องติดตามจางห้าวคนนี้ต่อไปนะดินยี่ ฉันขอให้คุณไปที่ประเทศไทย แล้วพาเขากลับมา ค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งสองท่านนี้จะขึ้นไปชั้นสองอย่างนั้นเหรอคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ตามกฎของคาสิโนของพวกเรา หากคุณต้องการขึ้นไปบนชั้นสอง คุณต้องผ่านการตรวจสอบเงินทุนก่อนนะคะ ตรวจเงินทุนเหรอ ถ้าหากว่าเงินของคุณเกินหนึ่งล้าน คุณก็สามารถขึ้นไปได้ค่ะ หนึ่งล้านเหรอ กว่าจะได้หนึ่งล้าน มันใช้เวลานานมากเลยนะมันน่ากลัวพอสมควรรหัสผ่านคือศูนย์ศูนย์ศูนย์คุณสามารถตรวจสอบได้เลยนะ กรุณารอสักครู่นะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย พวกเรามีสิทธิ์ขึ้นไปไหม ได้อยู่แล้วค่ะ เชิญเลยนะคะ คุณมีเงินหนึ่งล้านในบัตรของคุณอย่างนั้นเหรอ นี่คุณเกาะผู้หญิงด้วยอยู่ใช่ไหม ความคิดคุณนี่แคบเกินไปแล้ว ฮ่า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 วันนี้ฉันโชคดีมากจริงๆ คุณเป็นใครกัน ไม่สำคัญหรอกนะว่าฉันเป็นใคร คุณแค่ตามฉันมาก็พอแล้ว ไปให้พ้น และอย่ามารบกวนฉัน แกไม่เชื่อฟังคำสั่งฉันดีๆ ถ้าอย่างนั้น คงต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้ว โอเคโอเค ฉันยอมแล้วยอมแล้วหยุดมือได้แล้ว วันนี้ฉันใจดี มีของมาแจกทุกคนนะ ว้าว เงินหล่นทับแล้ว ชิปเยอะมากเลยโถ่เอ้ยไอ้เวรนั่นแกจะหนีไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดให้โง่สิ นี่ไม่ใช่ละครไทยนะ เอื้อ ก็ฉันบอกไปแล้วไง บอกให้หยุดทำไมแกถึงเอาแต่วิ่งอยู่ได้กัน คุณจับฉันทำไม การพนันมันผิดกฎหมายเหรอ มันไม่ผิดกฎหมายหรอกนะแต่ทรงเตยหยวนตายแล้ว ในฐานะหุ้นส่วนของเขา คุณไม่อยากพูดอะไรหน่อยเหรอ มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่นะ ฉันไม่ได้อยู่ในประเทศตอนนั้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นด้วย บริษัทเซิงเกิดของคุณ เป็นเพียงบริษัทเปลือกนอกเท่านั้น บริษัทนี้โกงเงินของทรงเตยหยวนไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านหยวน แต่คุณกลับบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วคุณก็อธิบายอย่างไม่ชัดเจนกับทรงเตยหยวน จากนั้นคุณก็วางแผนฆ่าเขาใช่ไหม แล้วไง คุณไม่มีหลักฐานนี่นะ ถ้าคุณไม่ปล่อยฉันไป ฉันจะฟ้องคุณในฐานะกักขังหน่วงเหนี่ยวนะ ได้ ฉันจะไปบอกเจ้านายให้ปล่อยคุณตอนนี้เลย นี่หมายความว่าอย่างไงกัน พวกคุณขังฉันไว้ เพียงเพราะฉันเป็นน้องสาวของตู้หวนอย่างนั้นเหรอ ลูกพี่ลูกน้องของตู้หวน หวังเจียง คุณรู้จักเขาไหม ใครน่ะ ไม่รู้จัก ฉันแนะนำให้คุณพูดทุกอย่างที่รู้มา ในระหว่างการสอบสวน คุณได้รับเงินโอนจากจางห่าวสองครั้ง หกหมื่นครั้งหนึ่ง เก้าหมื่นครั้งหนึ่ง คุณจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร คือฉันหวังว่าคุณจะไม่ดิ้นรนอย่างไม่จำเป็นนะ เพราะว่าจางห่าวนั้นเขาสารภาพทุกอย่างมาหมดแล้ว เหตุผลที่เขาไปเที่ยวนั้น ก็เพียงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาเท่านั้น จากนั้นก็สั่งให้คุณจัดฉากและฆ่าตู้หวน คุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน เธอเป็นพี่สาวของฉันนะ ในตอนที่พี่สาวของฉันเสียชีวิต ฉันก็อยู่ที่บริษัทนะ คุณสามารถถามพวกเขาที่บริษัทได้นะ ฉันจะฆ่าเธอได้อย่างไงกัน ในเมื่อฉันไม่มีความสามารถ แน่นอนว่าคุณไม่มีความสามารถแบบนั้น แต่คุณมีความสามารถที่จะฆ่าเธอได้นะ คุณน่าจะมีกุญแจบ้านของเธออยู่ในมือของคุณใช่ไหม คุณเจาะรูเล็กๆ ในท่อแก๊สปิดมันด้วยเทปและต่อเข้ากับกล้องหมุนด้วยสายเบ็ดนั่น ด้วยวิธีนี้คุณสามารถควบคุมกล้องหมุนได้จากระยะไกล ดึงสายเบ็ดเพื่อฉีกเทปออกจากท่อแก๊สได้ หลังจากที่ตู้หวนเสียชีวิตแล้ว พวกเขาก็ใส่ได้ว่าเธอฆ่าตัวตายเพราะกลัวถูกลงโทษ ฉันเดาว่าสิ่งที่ฉันพูดมานั้นถูกต้องใช่ไหม หากคุณพูดความจริงตอนนี้ศาลจะลดโทษให้คุณนะ คุณยังเด็กมาก คุณควรคิดถึงอนาคตของคุณมากกว่านี้
เป็นฉันที่ฆ่าพี่สาวตัวเอง โดยใช้สายเบ็ดตกปลาและกล้องวงจรปิด แต่จางฮาเป็นคนจัดให้ฉันทำเรื่องเหล่านี้ ฉันก็เป็นเพียงแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดเท่านั้น
คุณเป็นคนทำให้ทรงเต๋อหยวนตกหน้าผาด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้ว ทรงเต๋อหยวนมีงานอดิเรกที่น่ารังเกียจ เขาชอบบังคับให้ฉันกับพี่สาวของฉัน มีอะไรกับเขาพร้อมกัน ฉันเกลียดเขาสุดหัวใจ ดังนั้น ในวันนั้นฉันจึงตัดสินใจ ขอให้เขาขึ้นไปบนเขาเพื่อชมวิว จากนั้นไปยืนอยู่ที่จุดบอดของกล้องวงจรปิด แล้วก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกมา ฉันวางยาเขาไว้ก่อนอย่างลับๆและเมื่อเขาตื่นเต้น เขาก็จะสูญเสียการควบคุม ในที่สุดเขาก็ตกลงไปทำให้เขาเสียชีวิต
ถึงเวลาติดต่อตำรวจแล้วครับ
อืม ดับเบิลทำภารกิจสำเร็จไปแล้วสี่ในสิบ
ดูเหมือนว่าประสบการณ์การทำงานครั้งนี้จะผ่านไปแล้วครึ่งทางนะ วันต่อมา เฮ้ยเพื่อน นายเคยขับเต้าเก๋อไหม อะไร ลาก่อนนะไอ้ยาจก <laughs> ฮ่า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 
นุ่มเหรอ นายเคยขับรถบนโทเก๋อไหม
จะแกล้งทำเรื่องไร้สาระนะ ฉันต้องไปแล้ว ดีกทางซะ
บอกฉันหน่อยสิ ว่าจะหยุดรถอย่างไรพอดีเบรกไม่ทำงานน่ะ
อะไรนะ ใครซื้อรถพังๆแบบนี้ต้องเดือดร้อนแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ใกล้ถึงแสน sub แล้วนะครับ ฝากทุกคนกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ